อ๋อน้อแม่อนี้ฮิมไหม่มันมากินยูหินนี่อู้หอฮิมโคตรดีกันอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยแม่นี่น้อน้อซ โอ้ยเชฟแม่อื้อแม่อมลองนี่เนี่ยม่มันคือปลาินยหนาเนี่ยนะปลาไนเนาะมันบอกปลาไนคั่มอะไรเหรอมันจะนี่มันอย่างบัม้าอื้อหือนี่ดนี่แม่มาคือก็ได้แล้วนุ่งถุงบ้านีมีเปี้ยว สมตดเขาลงปเป้คือจี้เขบาบริอาทมันเด็เขาม็นางแขมมเบบคนทเขากันงานเียดเขานคือแบบนันเออป้าเวลาีุ่นนก็ไ<อ>ม่ไล่เนาะก,ก็บกลคน ปดตเียแปนกินเนาะอ้ยอันนั้นอนอีแม่นี่ไล่ไปนี่แล้วไปอูมเอาจากตัวอ้าอันน้ตายอย่างมึงดูกปักกวางน่ะกระดูก มาดูก <c oughs> <u> ันปากกวงเส้นหน้ายำยืนเลย